สวัสดีครับ ผมเอิร์ธจาก NET Construction นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่หน้างานชลบุรีเช่นเคยนะครับ ก็หลังจากครั้งที่แล้วที่ได้มีการเทลีนไปแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าวันนี้หน้างานทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวไปกันเลยครับ คานที่เราเช็คอยู่นะครับ ก็จะเป็นคานเบอร์ บี สาม ตามแบบ ก็คือเหล็กปลอก อาร์ บี หก นะครับ ระยะแอดที่ สิบห้าเซนติเมตรนะครับ ส่วนหน้ากว้างของคานจะอยู่ที่ ยี่สิบเซนติเมตรครับ ความลึกหรือความสูงของคานนั้นจะอยู่ที่ ห้าสิบเซนติเมตรครับเดี๋ยวมาดูหน้าที่ของลูกปูนที่อยู่ด้านล่างนะครับ ลักษณะการวางก็จะอยู่แบบนี้ครับ คือจะมีพื้นที่ให้คอนกรีต มีพื้นที่สำหรับการ covering ของตัวคอนกรีตนะครับ นี่ก็เป็นเหล็กปลอกที่ผูกไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้กำลังเข้าแบบอยู่นะครับ เราก็มาถ่ายก่อน ก่อนที่เขาจะเข้าแบบเสร็จให้เห็นว่าการวางลูกปูนจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ครับนี่ก็คือลูกปูนที่ได้ดูเมื่อสักครู่นะครับ ที่จะหนุนอยู่ในส่วนของด้านล่าง แล้วก็ด้านข้างของเหล็กคานนะครับ ลูกปูนมีความสำคัญก็คือ ลูกปูนจะหนุนให้ระยะของ covering ของคอนกรีตและเหล็กคานเนี่ยเป็นไปตามมาตรฐานนะครับ ก็คือประมาณ ห้า เซน โดยทั่วไปลูกปูนจะอยู่ที่ประมาณ สองถึง สองจุดห้า เซนติเมตรนะครับ ครับ เป็นยังไงกันบ้างครับหลังจากที่ไปตรวจงานมาก็จะมีเรื่องของระยะเหล็กปลอก เหล็กคาน แล้วก็การวางลูกปูนนะครับ ถ้าท่านผู้ชมมีข้อสงสัยส่วนไหนก็สามารถพิมพ์มาถามในคอมเมนต์ได้นะครับ ต่อจากนี้ก็จะเป็นเรื่องของงานเทคานนะครับ แล้วก็เดินระบบกันปลวก แล้วก็จะวางแผ่นพื้นต่อครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เอ็น อี ที Construction สร้างสรรค์งานวิศวกรรมเพื่อคุณ